ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกๆท่าน เรียนบดินทร์ ลุก ศิลปินนักแสดง หัวหน้าศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม แขกผู้มีเกียรติ ศิลปินนักแสดง ผู้เข้ารับรางวัล และผู้ปกครองนักศึกษาทุกท่าน ดิฉัน ฮัจยะดารา ขัตติยะอารี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม ขอยินดีต้อนรับคุณบดินทร์ ลุก ศิลปินอาวุโส ดารานักแสดงที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานมอบในพิธีมอบโล่รางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ และยินดีต้อนรับผู้บริหารโรงเรียนบัลเล่ต์รัสเซีย ประเทศไทย นักเรียนนักศึกษา ศิลปิน นักแสดง ตลอดจนผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอชื่นชมคณะทำงาน ศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์ทุกท่าน ที่ได้ดำเนินการจัดงานมอบโล่รางวัลเกียรติคุณให้กับนักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ และบุคคลที่มีผลงานอันโดดเด่น ในการทำงานอาสาเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ และขอแสดงความชื่นชม ยินดีกับนักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ และเหล่าอาสาสมัคร ศิลปินนักแสดง ที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ ด้วยเช่นกัน ขอยินดีต้อนรับและขอบคุณค่ะ
ครับ